จังหวัดสมุทรสาคร ขอเชิญเที่ยวงานตรุษจีนเล่งเกียชู สืบสานตำนานมังกรปี 2567 วันที่ 7-11 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ภายในงานพบกับร้านค้าและกิจกรรมสาธิตมากถึง 50 ร้านค้า ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยจีน แสง สี เสียง พลุไฟตระการตา การประกวดเชิดสิงโต และชมนิทรรศการ interactive ไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ เสริมสิริมงคลรับปีมังกรทอง กิจกรรมผัดหมี่มงคลกระทะยักษ์ ชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง 5 วันเต็ม วันที่ 7 กุมภาพันธ์ นัทสุรศักดิ์ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ แม็กวัชรพล วันที่ 9 กุมภาพันธ์ หนิงปัทมา วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ต้นข้าวอาสยาม วันที่ 11 กุมภาพันธ์ เต๋าภูสินทร์ ลุ้นรับของรางวัลกับกิจกรรมช็อปลุ้นโชคในทุกวัน วันที่ 7-11 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ตรุษจีน เล่งเกียฉู่ สืบสานตำนานมังกรจังหวัดสมุทรสาคร